อ่าวันนี้แป้งก็จะมาสอนวิธีการอัปเกรดในแอป shopgenix นะคะ อันดับแรกก็เราต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เราสมัครไว้กับแอปอะค่ะ แล้วก็ password ไปนะคะ เราก็ใส่ข้อมูลไปเลยค่ะ หนึ่งเบอร์สามารถสมัครได้แค่หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็รหัสนะคะ ก็จะเป็นรหัสที่เราตั้งในการสมัครแอปในครั้งแรกนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบเลยค่ะ อ่า อันนี้เราจะสามารถบันทึกหรือไม่บันทึกก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็ระบบได้แล้ว เราก็จะมาตรงหน้าคำว่าบัญชี แล้วก็กดคำว่าอัปเกรดนะคะ ตอนนี้เราจะอัปเกรดนะคะ เพื่อจะให้มีลิงก์นะคะ เราก็รอระบบสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อกดอัปเกรดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีเซตอัปเกรดให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเลือกเซตอัปเกรดเป็นเซตไหนนะคะ เป็น partner หรือว่าจะเป็น founder นะคะ เราก็เลือกเซตที่เราต้องการอัปเกรดค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็กดคำว่าซื้อเลยค่ะ จากนั้นก็ตรวจสอบดูนะคะว่าจำนวนยอดเงินเท่าไหร่นะคะ ราคาค่าส่งกี่บาทนะคะ รวมเป็นจำนวนเงิน อันนี้ก็แป้นก็เลือกเป็นเซต ห้าพันห้าสิบ นะคะ เมื่อเราเลือกเซตแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ข้อมูล ชื่อที่อยู่ผู้รับนะคะ เบอร์โทร เราก็ใส่ข้อมูลรายละเอียดที่เราจะรับสินค้าค่ะว่าเราต้องการรับสินค้าที่ไหนนะคะ ที่อยู่เบอร์โทรที่ติดต่อได้นะคะ จังหวัดไหน อำเภอไหนนะคะ เราก็จะกรอกข้อมูลไปเลยว่าอำเภอไหน ตำบลไหนนะคะ แล้วก็มันจะโชว์รหัสไปรษณีย์ให้เราอัตโนมัตินะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะไปที่ช่องทางการชำระเงินนะคะ เลือกการชำระเงินค่ะ อันนี้แป้งจะเลือกเป็น คิว อาร์ Payment นะคะ เราก็ติ๊กตรง คิว อาร์ เลยค่ะ จากนั้นก็ยืนยันการสั่งซื้อนะคะ ระบบก็จะโชว์ยอดเงินนะคะ เป็น ห้าพันห้าสิบ เราก็กดยืนยันเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบก็จะมี คิว อาร์ Code ให้เรานะคะ คิว อาร์ ตัวนี้นะคะ เราสามารถสแกนเอาอีกเครื่องหนึ่งสแกนนะคะ หรือว่าแคป คิว อาร์ ตัวนี้สแกนจากแอปพลิเคชันของไทยพาณิชย์ของกสิกร หรือว่าแอปต่างๆในโทรศัพท์ของเรานะคะ ที่เป็น Mobile Banking ค่ะ ได้เลย หรือว่าจะเอาไปสแกนตรงเซเว่นก็ได้นะคะ สามารถแคป คิว อาร์ ตัวนี้เพื่อที่ไปชำระเงินได้เลยนะคะ หลังจากระบบชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รายละเอียดการชำระเงินสำเร็จนะคะ เราก็ติ๊กตรงโอเคเลยค่ะ จากนั้นระบบก็จะโชว์นะคะ วันที่ซื้อแล้วก็รหัสสมาชิกเลขที่บิลให้เรานะคะ อันนี้เพื่อเป็นการ confirm order นะคะ อันนี้ก็เป็นการอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถมีลิงก์เพื่อที่จะใช้ขยาย user ได้แล้วค่ะ